ตอนนี้บ้านที่เขาใหญ่ผมเนี่ยคืบหน้าไป 80% แล้วนะครับ นอกจากโครงสร้างของบ้านแล้วสิ่งที่ผมจะต้องคำนึงถึงก็คือเรื่องของ prop ต่างๆ ที่จะมาสร้างบรรยากาศในบ้านนั่นเอง อย่างที่เห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับผมสะสมเอาไว้สักระยะหนึ่งแล้วครับ อันนี้เป็นโถสำหรับใส่น้ำมันมะกอกนะครับ ก็นำเข้ามาจากแถบเมดิเตอร์เรเนียน นอกจากนั้นแล้วก็ยังมีงานเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ ที่สะสมและก็เตรียมเอาไว้ อันนี้เนี่ยสอยมาจากร้านของเก่าเลย ก็จะเป็นเก้าอี้ในห้องอาหารนั่นเองนะครับ รายละเอียดต่างๆที่ผมตั้งใจไว้เนี่ยก็มีอีกหนึ่งเรื่องก็คือตรงนี้เลยครับ ตรงนี้คือมุมที่ผมวาดรูปและก็รูปทั้งหมดที่ผมวาดเอาไว้เนี่ยนอกจากตั้งใจจะจัดแสดงแล้วก็คิดว่าจะต้องเลือกรูปที่เหมาะสมไปใช้ในการตกแต่งบ้านอีกด้วย จริง ๆ แล้วการสร้างบ้านของเราเนี่ยนะครับนอกจากเราจะคำนึงถึงเรื่องของความสวยงามแล้ว อีกหนึ่งเรื่องที่ผมอยากจะชวนให้ทุกคนเนี่ยคำนึงถึงก็คือเรื่องของระบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นระบบไฟหรือว่าเรื่องของน้ำเอาจริง ๆ แล้วเนี่ยนะครับน้ำที่เราใช้อยู่เนี่ยถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้ concern ในเรื่องของความสะอาดตั้งแต่ต้นทางแล้วเนี่ยก็อาจจะเกิดปัญหานะอย่างเช่นพอเปิดมาปุ๊บบางบ้านจะมีปัญหาเรื่องกลิ่น แล้วก็อาจจะมีตะกันมีตะกอนคือรู้สึกได้เลยว่าน้ำนั้นไม่สะอาดพอที่เราจะใช้บริโภค ไม่ว่าเราจะใช้ในการที่จะล้างพวกผักผลไม้ หรือว่าล้างหน้าล้างตาอาบน้ำก็ตาม ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่หลายคนจะต้อง concern แล้วแหละว่ามันควรจะต้องเริ่มต้นตั้งแต่ก่อนเข้าบ้านเลย วันนี้จะมาชวนคุยกันถึงเรื่องราวของการติดตั้งระบบน้ำที่ทำให้คุณรู้สึกมั่นใจที่จะใช้น้ำสะอาดในบ้านของคุณกันครับ นี่เลยครับ ผมติดตั้งเอาไว้เรียบร้อยแล้วเจ้าเครื่องนี้ก็คือ Coway POE ซึ่งเครื่องนี้เนี่ยนะครับเป็นเครื่องกรองน้ำที่ใช้สำหรับน้ำใช้ภายในบ้านทั้งหมดเลย ไม่ใช่แค่ไปติดตั้งจุดเดียวนะครับ เช่นไม่ได้ไปติดตั้งที่ห้องครัวหรือว่าห้องอาบน้ำเท่านั้น แต่ว่าติดตั้งตั้งแต่จุดเริ่มต้นของน้ำที่กำลังจะส่งเข้าตัวบ้านทั้งหมดเลย เรียกว่ากรองน้ำให้ตั้งแต่น้ำแรกที่เข้ามาในบ้านเลย ตรงนี้เนี่ยนะครับน่าสนใจตรงที่ว่าเป็นเครื่องที่มีขนาดที่พอเหมาะ แล้วก็ที่สำคัญคือไม่เปลืองพื้นที่เสียงไม่ดัง แล้วก็มีความแข็งแรงติดตั้ง outdoor ได้สบายๆ เรียกว่าติดตั้งครั้งเดียวเนี่ยลืมไปเลยนะ ว่าเราเคยมีปัญหากังวลในเรื่องของน้ำและสิ่งที่ทำให้วางใจมากที่สุดก็คือระบบกรองครับ เขาใช้ membrane PVDF-UF ซึ่งเป็นนวัตกรรมที่ละเอียดพอจะกรองตะกอนกลิ่น สี โดยที่แรงดันน้ำยังไหลดีอยู่ ผมลองใช้พร้อมกันหลายจุดในบ้านก็ยังแรงปกติครับ เพราะฉะนั้นบ้านใครที่มีปัญหาเรื่องน้ำกร่อย น้ำบาดาล น้ำมีกลิ่นมีสีมีตะกันเนี่ยหมดห่วงไปเลยนะครับ ติดตั้งจุดเดียว ครบกรองจบรอบบ้าน ของบางอย่างเนี่ยไม่ต้องซับซ้อนนะครับ แค่เราต้องมั่นใจว่ามันทำหน้าที่ของมันเนี่ยได้ดี โดยที่เราไม่ต้องกังวล อย่างเช่นเครื่องกรองน้ำ Coway POE สำหรับผมเนี่ยไม่ได้มีไว้เพื่อที่จะลองของใหม่นะครับ แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่จะต้องมีไว้ในวันที่เราใส่ใจในรายละเอียดของการสร้างบ้าน อย่างเช่น น้ำที่เราใช้ในชีวิตประจำวันนั้น มันมีผลต่อชีวิตของเราแค่ไหน บ้านที่ดีไม่ใช่แค่ความสวย แต่ต้องเป็นที่ที่เราอยู่แล้วสบายใจ สะอาดในแบบที่เราไม่ต้องกังวลในเรื่องอะไรสำหรับผมแล้วน้ำคือจุดเริ่มต้นของสิ่งนั้น เครื่องกรองน้ำใช้ภายในบ้าน Coway Outdoor Filter จุดเดียวครบกรองจบรอบบ้าน สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โทรศัพท์ 1421